รู้ไหมครับว่าทำไมคนที่เกษียณแล้วเขายังอาจจะต้องลงทุนในหุ้นอยู่ 30-50%หลายคนคิดว่าเกษียณแล้วต้องปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ ใส่เงินฝากทั้ง 100%ให้มันจบจบไป แต่ความจริงแล้วตรงข้ามหมดเลยนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อ 3-4%ต่อปี บวกค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะโตขึ้น 15%ต่อปี มันกำลังกินเงินเกษียณของคุณแบบเงียบๆเลยนะครับ ถ้าคุณถือแค่เงินฝากมูลค่าของเงินของคุณจะหายไปเรื่อยๆ จนคุณจะอยู่ไม่รอดในอีก 10-20 ปีหลังเกษียณ นี่คือเหตุผลว่าพอร์ตเกษียณควรจะมีหุ้นอยู่ประมาณสัก 30-50%เพื่อให้เงินของคุณยังโตเร็วกว่าค่าใช้จ่ายที่กำลังไล่ตามคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงในวัยเดอะแบกเริ่มปรับพอร์ตแบบเตรียมเกษียณ 3 ชั้นได้แล้วนะครับ 1. ความเสี่ยงต่ำสำหรับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน 2. ความเสี่ยงปานกลางเพื่อให้คุณมีรายได้เสริม และ 3. หุ้นเพื่อป้องกันเงินเฟ้อในระยะยาว ส่วนใครที่อยู่ในวัย first jobber ควรจะต้องเริ่มฝึกให้ชินกับความผันผวนเล็ก ๆ ได้แล้วนะครับ เพราะยิ่งคุณเริ่มช้าความเสี่ยงยิ่งสูงกว่าสุดท้าย เป้าหมายไม่ใช่การเกษียณอย่างปลอดภัย แต่มันคือการที่เราไม่หมดเงินตอนที่เรายังไม่หมดลมหายใจครับ